ลิงก์เพจผู้แปลอยู่ที่ใต้คลิปอย่าลืมมากดไลค์กดติดตามแปลเพราะข้างรักด้วยนะครับ ที่นี่คือสถาบันป้องกันประเทศที่สามสินะ เราได้ยินมาว่าสถาบันอันดับหนึ่งและสองรู้จักกันในนามโรงเรียนขุนนาง และอันดับที่สามก็คือสำหรับคนฐานะทั่วไป แต่มันก็ดูดีเหมือนกันแฮะ อืม ก่อนอื่นเลยก็ต้องไปจุดนัดพบเพื่อเข้าทดสอบ โว้ไม่นึกเลยว่าจะมีดันเจียนตั้งโรงเรียนด้วย เราจะให้พวกนายต่อสู้กับ monster เพื่อทดสอบทักษะของพวกนาย แสดงความแข็งแกร่งของพวกนายให้เต็มที่ซะ อาจารย์ผู้รับผิดชอบเรื่องทักษะการปฏิบัติโคคุโด ในเมื่อพวกเธอได้ตัดสินใจสมัครเรียนที่นี่แล้วก็ผ่อนคลายเถิดนะ เพราะนี่ก็แค่ไว้สำหรับอ้างอิงในการจัดอันดับชั้นเรียนเท่านั้นเอง ครูผู้ดูแลศาสตร์สมุนไพรมาชิโกะ กูต่อสู้กับพวกเองเป็น monster ที่เอาไว้ฝึกโจมตีมันเท่าไหร่ที่ต้องการได้เลย มันไม่โจมตีพวกเองกลับแน่นอน อืมเอาเป็นว่าเริ่มจากนายตรงนั้นก่อนเลย รับทราบครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเก็บคะแนนการประเมินอย่างแรกก่อน ต้องไม่เด่นจนดูกลายเป็นคนพิเศษจนเกินไป เราจะแสดงให้เห็นศักดิ์ศรีของนักเรียนและความเป็นเด็ก ต้องแบบนี้ อุรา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 ยา ล้มได้สวยนี่แหละการเคลื่อนที่อย่างสมบูรณ์แบบ เฮ้ย นายนะ รู้ได้ยังไงกันว่าร่างจริงของ monster นั้นเป็นเอานะ เอ๊ะ นักเรียนใหม่ทุกคน ยินดีด้วยกับการที่ได้เข้าศึกษาที่สถาบันแห่งนี้ วันนี้เป็นวิธีเปิดเรียนวันแรก เป็นวันที่มีความสุขซะจริง นายอยู่ในการ์ดแพลตินัม เอ๊ะ หลักสูตรพิเศษ อืม ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นเรื่องยุ่งยากซะแล้วสิ คุณสนใจอันเหรอ คุณมาชิโกะก็เห็นเหมือนกันนี่ อืม นั่นมันสุดยอดมากเลยล่ะ การโจมตีนั้นโดนหัวใจของ monster อย่างแม่นยำ ยากที่จะเข้าใจการโจมตีนั้นจริงๆ ในนามตัวแทนของนักเรียน เด็กชายคนนั้นจะต้องเป็นอัจฉริยะในเทศกาลโรงเรียนสหพันธ์ปีนี้อย่างแน่นอน ทุกคนดูนั่น นั่นนักเรียนที่เก่งที่สุดในสถาบันนี่ ความหวังของสถาบันที่สามของเรา เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสามารถและความสวยงาม มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นสถาบันที่แข็งแกร่งที่สุดนะเนี่ย จะว่าไปเหมือนจะเคยเห็นหน้าที่ไหนมาก่อนแฮะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ นักเรียนใหม่ทุกคน ฉันคือผู้ยูนะนักเรียนปีสาม ขอแสดงความยินดีสำหรับทุกคนที่ได้เข้าศึกษาที่สถาบันป้องกันประเทศที่สามแห่งนี้ ที่นี่นั้นมีทั้งการสอบและการสำรวจดันเจียน นอกรั้วสถาบัน พวกเราที่นี่มักมีความสุขเวลาที่อยู่ด้วยกัน และก็เกี่ยวกับเทศกาลโรงเรียนสถาบันปีนี้นั้น ฉันขอสาบานเลยว่าจะได้แชมป์ในปีนี้อย่างแน่นอน ตอนนี้ฉันกำลังมองหาคนที่จะมาเป็นคู่หูของฉันอยู่ ถ้าใครคนใดมั่นใจในทักษะของตัวเองล่ะก็เข้ามาติดต่อฉันได้เลยรวมถึงนักเรียนใหม่ด้วย เราเคยทำงานอยู่ที่โบสถ์มาก่อน คำนวณผิดพลาดสุดๆเลยตัวเรา ชีวิตในโรงเรียนนั้นมาอยู่ในระดับแพลตินัมซะอัน ช่างมันเถอะคงมีทางออกอยู่ละมั้ง หืม ยะ โอ้ นี่สินะที่เรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนน่ะ ความสามารถขนาดนี้สามารถคัดเลือกเข้าปาร์ตี้ผู้กล้าได้เลยนะเนี่ย แต่การเคลื่อนไหวของเธอแข็งทื่อไปหน่อย อาจจะไม่ถึงครึ่งหนึ่งของความแข็งแกร่งของเรา นายก็จะเอาด้วยงั้นเหรอ เอ๊ะ คือคือว่าผมไม่ไหวหรอกครับ จริงๆแล้วคุณโกคุโดบอกฉันมาแล้วนะ ว่าในการสอบนายทำได้ดีมากนะ หาไม่หรอกครับ และก็เมื่อวาน คือนายเองสินะที่เข้าในป่าโตร เป็นเรื่องที่ยากนะที่จะมีชีวิตรอดกลับมานะ ดูเหมือนว่าคุณจะจำผิดคนนะครับ ใช่แล้วผู้หญิงที่เตือนเราตอนนั้น นั่น เป็นสิ่งที่จะได้เห็นต่อจากนี้ ถึงเราจะไม่เต็มใจรักกันเจนก็ตาม ดูเหมือนว่าเราจะโกหกเธอไม่ได้ ไม่ได้เขียนหรอกนะ การพัฒนาแบบนี้นะ โอ้เป็นท่าทางการเต๋อที่ค่อนข้างซับซ้อน นายมั่นใจสินะ ผมมั่นใจในท่าทางของผมครับ